ถ้าหากว่าเราเคยดูหนังหรือมวยไทยนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนมากเขาจะถีบลำตัว ถีบหน้า ค้ำลำตัวหรือค้ำหน้านะครับ การที่เราจะทำแบบนั้นเนี่ย เราจะต้องแข็งแรงนะครับ จะต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายแล้วก็ทักษะพอสมควรนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวิธี ค้ำนะครับ ยัน นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพ และให้เหมาะกับคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้ฟิตเหมือนกับนักกีฬาหรือนักมวยอาชีพนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การค้ำเนี่ย จะต้องผ่านการฝึกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคนค้ำเองเนี่ยจะหงายท้องจะล้มได้ง่ายนะครับ มันเหมือนกับเราวิ่งไปชนกำแพงอะไรทำนองนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราค้ำยันไม่เป็นนะครับ จริงๆโดยส่วนของการค้ำเองเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าหากว่าเรารู้จักและเข้าใจเรื่องของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนะครับคือสิ่งที่จะเกี่ยวข้องกับนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกาย ตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้เขาหยุดการเดินหรือเคลื่อนที่มาข้างหน้า เราก็ต้องค้ำนะครับตรงข้อเข่านะครับหรือหัวเข่านั่นเอง นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการ จะให้เขาเอียงไปข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ เราก็ต้อง ค้ำที่กระดูกเชิงกรานนะครับ โดยปกติแล้วถ้าหากว่า เราพบเห็นโดยทั่วไปเขาก็มักจะค้ำลำตัวนะครับ หรือค้ำหัวไหล่ เอาล่ะ พูดง่ายๆว่าเรียกว่าค้ำหัวไหล่ก็แล้วกัน มันจะได้เอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนกับบิดพวงมาลัยนะครับ รถยนต์นะครับ หรือรถมอเตอร์ไซค์ แต่เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นเราจะต้องยกขาสูงมาก เพราะฉะนั้นเพื่อลดนะครับอุปสรรคในการยกขาสูงนะครับ ก็ให้เราค้ำที่กระดูกเชิงกราน นะครับ จะให้เอียงขวาก็ค้ำไปทางขวา จะให้เอียงซ้ายก็ค้ำไปทางซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราค้ำยันเสร็จแล้ว เราจะตามไปด้วยอะไรก็ได้ อย่างเช่นค้ำหัวเข่าตามไปด้วยการเตะที่เชิงกรานนะครับ อ่าโทษ เตะตรงใต้ซี่โครงไม่ใช่เชิงกรานนะครับ เตะเชิงกรานก็เจ็บข้อเท้ากันพอดี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ลองฝึกกันดูครับ
จับในลักษณะนี้ก็ใช้
ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้ สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับและก็ถูกอกถูกใจแต่ถ้าหากว่า รู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับและเพื่อ ที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับในครั้งต่อไปก็ฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับที่ช่อง NAKZOOH ได้ให้ไว้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ